สวัสดีสวีเดนนะคะ วันนี้เรามาเบิ่ง นกนะจ๊ะเนาะ อ๋อเนอะ นกกระยางตัวสีดำๆ เห็นบ่จ๊ะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเนาะ อันนี้สุดแล้วจ้ะนี่ ซูมสุดแล้ว ก็เห็นแค่นี้ละ น่าจะมาถ่ายให้มาเห็นใกล้ๆหน่อยเนาะ ตัวใหญ่เด้พี่น้อง นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะคะ ห้าตัว ลองถ่ายในระยะไกลมาก นี่จ้า เขาปลูก เขาปลูกอ่าเขาไปเฮ็ดแป้งเลยจ้ะ กำลังเขียวเลย ถามว่าอากาศดีไหม ก็ถือว่าดี กำลังอันนี้น่าจะเป็นปลูกข้าวคือกันจ้ะนี่ นี่เขาจะมีรถแทรกเตอร์ เขาบ่ใช้แรงงานคนเนาะพี่น้องนี่เขาใช้แรงงานแทรกเตอร์ หยอดเป็นเส้นเป็นเส้นไปพู้น นี่เฮ็ดปลูกผู้เดียว ขับรถแทรกเตอร์ผู้เดียว นี่จ้า ก็ ก็ได้อีหลีเดะ ได้ผัก มาเก็บ เนี่ย มีแต่ยอดอวบๆ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอน ตอนเก็บ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ จอด เบิ่งป่าป่าข้าว ฝรั่ง บ่ทันบ่ทันมีรถมาดอกตอนนี้ นี่ป่าข้าวฝรั่งจ้า ธรรมชาติไหม ก็จะมีดอกไม้ป่านะจ๊ะ ตัวดอกน้อยๆธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เนี่ย ไป กลับบ้าน มากับจักรยานคู่ใจ วุ่นปั่นมาแตะทางผลพี่น้อง ถอยถอยถอย ไปว่าไง สิปั่นเลยเอาเด็กหน่อยขี่ซิงซ่าไปนะ เอาด้วยแป๊บหนึ่งเนาะ